วันนี้ครับพบกับจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุงอิงนะครับผม หมูกินอาหารแล้วครับ ดีๆเรียบร้อยแล้วนะครับผม จากหมูอ่าเมื่อวานกินหมูกระทะครับผมตั้งแต่ ลวกหมูนะครับธรรมดาไว้น้อง ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับกับ เสียโดครับ อันนั้นแยกนะครับไม่ได้ปรุงไม่ได้มีน้ำจิ้มไรนะครับผม แยกเก็บไว้น้อง แล้วก็อาหารเม็ดอีกหนึ่งถ้วยครับ กินไม่ต้องห่วงครับ และนี่ก็พอเสร็จจากดีดี เสียโด อันเนี้ย ก็ต้องมา ไอตัวนี้ <laughs> กินอืม <laughs> ดูกินน่าอร่อยครับ <laughs> ดูครับ ภาษาบ้านเราภาษาใต้เนาะกินกินน่าอร่อย อืมเอาอืมเสียงดูครับ เสียงเหมือนกับหมู <laughs> กินอ่ะ นี่นี่มันหมูหรือว่าหมากลายร่างเป็นหมูครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน อืมดู ฟังเสียงครับ อืม สงสัยน่าจะหมากลายร่างเป็นหมูครับ อืม อืมได้ยินเสียงแม่ก็ว่ารักมากรักมากนะ ลุงเดียวว่าไม่ใจมาแล้วครับนี่ หรือว่าหมูกลายร่างเป็นหมา หรือว่าหมากลายร่างเป็นหมู นี่ก็ยังไม่เข้าใจครับลุงเดียว ดู <laughs> ส่วนบ่าวโตนก็เดินหน้า หน้าตำเล่รอบบ้านด้วยกัน ว่า เอาทำเลตรงไหนให้กระต่ายดีครับผม อย่าเดินหน้ารอบบ้านแล้วครับ คือเอาทำเลที่เหมาะสมมันนะครับไม่ให้เสียดงเสียโดได้เข้าไปยุ่งกันนะครับผมนะ ไม่ใจว่าไม่มีตีเหมือนที่ว่า เอฟ ซี <laughs> บาง น่าจะไม่ใช่ เอฟ ซี ครับน่าจะ เค เอฟ ซี ครับผมที่คอมเมนต์มา ว่าบ้านหลังใหญ่แต่ว่าไม่มีที่ให้กระต่ายอยู่ไม่ใช่นะครับคือเก้าห้าที่ที่มันปลอดภัยที่สุดครับผม เข้าใจนะครับ คอมเมนต์มันจาก เค เอฟ ซี ไก่ไม่มีกระดูกเลยครับ ดูหมูว่าครับ เอากินให้หมดเดี๋ยวเอาน้องเก่งอยู่แล้วเอาเอาเร็วหมู แต่น่ารักอยู่กับน้องกระต่ายก้นฟู คือ เอฟ ซี ที่คนที่เคยเลี้ยงกระต่ายนะครับต้องเข้าใจนะครับผมว่า น้องกับ กับสุนัขหรือกับหมาเรานี่แหละครับกับน้องหมานี่แหละครับคือมันมันไม่ถูกกันครับ คือหนึ่งสุนัขเขาเป็นสัตว์นักล่าหนักล่านะครับ ซึ่งกระต่ายก็คือจะเป็นผู้ถูกล่าอันนี้คือ วงจรชีวิตเขานะครับ เขาเรียกว่าวงจรไอ้วงเป็นวงโซ่อาหารนั่นนะครับผม ตั้งแต่สมัยธรรมชาติตั้งแต่นู้นเลยครับผม อืม เพราะว่ากระต่ายก็จัดอยู่ในประเภทที่ว่าสัตว์กินพืช นะครับ ส่วน สุนัขก็คือเขาเป็นสัตว์กินเนื้อสัตว์สัตว์นักล่าอยู่แล้วครับ เข้าใจนะครับ เอฟ ซี ก็คืออธิบายง่ายๆครับ ถึงแต่ว่าน้องสนิทกันแล้วพวกเสียโดอ่าหรือว่าหมู่อ้วนหรือว่าดีดีนะครับ อ่าเขาสนิทกันแล้วก็ไม่โวยวายก็ไม่นั่น ไม่นี่ก็คือก็ไม่เป็นไรครับแต่กลัวว่า เสียโดกับ ดีดีเห็นอย่าว่าเนี่ยจ้ามจ้ามนอนี่เห็นนะครับทีนี้โวยวาย เดี๋ยวเขาเดี๋ยวกันโจกอะไรแบบนี้คือกระต่ายเขาขี้ตกใจครับผม ตกใจก็ช็อกตายได้ครับผม ลุงเดียเคยเลี้ยงมาหลายตัวแล้วครับผมแต่เมื่อก่อนก็หาสาเหตุไม่เจอเหมือนกันครับ ว่าเอ๊ะเราทำกรงอะไรไว้อย่างดีออกก็ไม่ออก อาหารอะไรก็กินดีปกติ เช้ามาใจ เอาช็อกตายเอาช็อกนอน จนหมด ทั้งครอกครับผมทั้งพ่อแม่ลูกสิบกว่าตัวเกลี้ยง พอมารู้ใจทีหลังอ๋อคือม้ามาวนมายอกมันครับมันช็อก ถึงได้รู้กัน คือพวกนี้ก็จะอยู่ได้กันถ้าอยู่รวมก็จะเป็นพวกแกะพวกแพะพวกอะไรแบบนี้นะครับผมเขาจะอยู่รวมกันได้ สงสัยน่าจะประมาณเขาเป็นเป็นสัตว์ที่ว่าอยู่ที่ราบ แล้วก็กินพวกพืชพวกอะไรเหมือนกัน เขาก็เลยอยู่กันได้ครับ เข้าใจนะครับ เอฟ ซี มันบานลังเบอร์เรอจริงนั่นแหละครับผมแต่ก็หาทำเลไหนที่มันปลอดภัยที่สุดกัน ให้น้องได้อยู่กับเรานานๆเนาะ อย่างหมูอ้วนก็เหมือนกันครับผม หมูอ้วนลูกดิกเรานะครับ เขาค่ายลุงเดียจะบอกให้นะว่าเขาค่ายแบบ แบบยืนช็อกเลยนะครับยืนแล้วก็จักเกร็งเลยครับผม ถ้าพนังไม่เอา ไม่เห็นไม่ใส่ใจนะครับน้องก็ไปแล้วครับผม แล้วถ้าแม่น้อยเขาไม่รักหรือว่าน้องอุ๋งอิงเขาไม่รักนั่นนะครับผม เขาคงไม่หมดเงินหมดทองเพื่อรักษาชีวิต ไว้นะครับ ให้เขาอยู่กับเรานานๆ เพราะว่าถ้า จะพูดว่าให้เขาอยู่กับเราไม่ตายแบบนี้เป็นไปไม่ได้ครับผม เพราะคนก็ยังต้องตาย แต่ว่าให้เขาอยู่กับเรา นานๆอยู่กันไปนานๆ ดีๆก็เหมือนกันนะครับนึงพอเอกถ้าเขาไม่ไม่รักไม่ เขาก็คงไม่คิด ขับรถไปรับมาเป็นร้อยๆโลแล้วครับ เอามาเลี้ยง ใช่ไหมล่ะครับเสียโดก็เหมือนกัน สัตว์เลี้ยงของ เอฟ ซี ที่ว่าเอามาให้น้องอุ๋งอิงด้วยใจด้วยความรักกันนะครับผมด้วย น้องอุ๋งอิงรักทุกตัวครับ แล้วก็พยายาม เลี้ยงเขาให้อยู่กันนานๆ ครับแต่เรื่องเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะครับ อย่างที่ว่า แบน้อย เขาเสียนะครับผมมันคือนั่นก็คือบ่าวตูนก็คือเลี้ยงดูแลรักเป็นห่วงเต็มที่นะครับผม แต่ในเมื่อชีวิตน้องเขามีมาแก่นั่นก็คือแก่นั่นครับผม ลุงเดียก็ยังมาตั้นนะครับตัดยอดกระตุ้งกระติ้นนู่นนี่นั่นนายไปเสือหานายกับบ่าวตูนปล้ำกันนะครับผม แต่ ในเมื่อน้องเขาอยู่ มันลิขิตไว้แค่นั้นนะครับผม เราก็เต็มที่แล้วครับ ซึ่งเนี่ยตาวทุกวันนี้ก็บางทียังคอมเมนต์บ่าวตูนมาลุงเดียเข้าใจครับว่าเออเลี้ยงแผลแผลก็ตายแบบนี้มันไม่ใช่ครับมันไม่มีใครย้ายตายแล้วครับ มนุษย์ก็เหมือนกันแหละครับผม พ่อแม่เลี้ยงเรามา พ่อแม่ก็ไม่อยากให้เราเสียชีวิตหรอกครับ ไปประสบอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นหรือเราโตขึ้นมาเรียนหนังสือจบทำงานทำการมีเงินมีทองเราก็เลี้ยงพ่อแม่ เราก็ไม่อยากให้พ่อแม่เราเสียชีวิตเหมือนกันครับเหมือนกันครับแต่ว่ามันยื้อไม่ได้ทุกอย่างครับมันเป็น ธรรมชาติ นะครับ ทุกคนทำเต็มที่กับทีมหลังบ้าน ครับผม เอาครับ ดูหมู่ว่าครับผม บางที บางทีดูคอมเมนต์แล้วบางทีเจอคอมเมนต์นั้นๆก็ไม่อยากจะสนใจครับ นี่นะครับสุภาษิตก็ว่าคนทำนี่ไม่พูด แล้วคนพูดนี่ ไม่ทำ แต่พูดจริง <laughs> พูดติว่าเปือนสารพัดจองอยู่ตลอด โอ้ยรถ รถโอ้โอ้โอ้ ไม่เอาน้องไม่เอาไม่เอารถก็มา นั่นรถนะเออรถก็สวนกันมากินอาหารมาเร็วมามามา เร็ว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 พอแล้วไปไปรถเขานั่นไปไปเออไปกินแล้วคนเก่งเอา เอาเร็วมามา ดูเด็กๆว่าครับผมมีความสุข มันล่อกับหมู่ครับ ผิวอย่างสีชมพูเลยครับผม คนเนียนข้าวพุทธสะอาดปะนาง ปะนางรักสุดๆนอนกอดกัน สุดยอด ชาตินี่ลุงเดียอยู่กับไอ้หมู่แหละ ไม่ไหวแหละอีจ้าไอ้หมู่แหละรักเกินน่ะ ใช่ไหมหมู่ ฮะ อืม ดูครับ นี่สงสัยน่าจะเป็นน่าจะหมู่แปลงร่างเป็นม้าครับผม ลุงเดียวอ่ะ ต่อตามาแปลงร่างเป็นหมู่เป็นไปไม่ได้ครับ นี่น่าจะเป็นหมู่ครับ <laughs> เอาเร็วกินเร็ว กินกิน เอากับอามูกินอาหารได้เสร็จนะครับ สวัสดีดีไม่ต้องห่วงครับลุงเดียเสร็จจับเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก่อนจะมามู่เพราะว่ามู่เขาอยู่บนแคลนะครับ ดีๆกับเขาก็พอได้เล่นกับนู้นแหละเจ้าแบหน่อยช่องเศร้านู้นแหละครับผม อยู่กับยอกกันทุกวันนี่ลุงเดียแอบไปดูนะครับ เอฟ ซี ก็น่าเห็นครับเวลาถ้าว่า หมอตูนปล่อยอ่าแบช่องเศร้าออกมาแล้วถ้าว่าเจอดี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 หลายกันนี่กันครับผมวิ่งหลายแต่พออยู่ในคอก แบหน่อยช่องตัวฉลาดกับต่ำสู้นะครับ ต่ำเอาหัวเอาเอาเข้ามาเดี๋ยว จนนั่นแต่เออมาแถวนั้น <laughs> ตรงนี้แอบนั่งดูประจำครับ เขาเล่นกันครับ เอาเออเจอยัง เอากับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมกับทีมหลังบ้าน นะครับ กำลังใจกัน ตอนเช้าที่ลุงเดียวว่าปล่อยไรถึงเด็กๆไม่ได้ไปเที่ยวเครียด หนังนางหงอยกันนะคือ มืดมืดฝนครับมีฝนลงน้อยๆครับก็เลยไม่พาเด็กๆออกครับ <laughs> นะครับเข้าใจนะครับ เอฟ ซี อาจจะรับคลิปนี้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม